ขึ้นมา ยกตีนขึ้นกันอยากนะ ไว้หัวมันกินได้ขึ้นแม่
<laughs> สวัสดี
ขึ้นเขาจะถ่ายมา
อีกเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC เบิดทุกคน
ยกขึ้น ดี
นาน
นี่อย่าทิ้ง นั่นเห็นบอกตีน จับไปเลยนะตีนกู แนวเร็วจะตีนใส่
ม้าอัน
ควักแม่ควักแม่
ม้าอันน่ะม้าอัน
เนี่ยกินเบียร์บ่เนี่ยเดี๋ยวกูกินเบียร์ก่อนเด้อเห็นบ่
ม้าผู้อันเสียชีวิตน่ะนะพี่น้องผู้เจ้าเพิ่นน่ะเสียเลยบัดนี้ก็ มาหาลุง
เออ
<laughs> ลุงบ่เจ้านั่นละเบา <laughs> อันนี้เป็นอ้ายผู้เสียนะพี่น้อง
โบโบควักกินข้าวไหมโบ แล้วมามีผ่านี่เห็นบ่กินบ่เบียร์เนี่ย
<laughs>
กินเบียร์กินเบียร์ หน้านี่บอกกินไหนเบียร์
โอ้ยมันสิกินอยู่บ่
เอาอะไรกินนั่นแหละบอกโบ
เออ
โบโบกินเบียร์เอาบ่เอาอาปากขึ้น นี่เอากูเอาให้ เอา
ไม่ยายเอาเงินให้ไหมเงินตรงต้นไหน ทุกพัน
มาโถได้นี่ไหน
เออจะเอาไปโหลดหาสิพันเงิน
บุนี้แหละคันปิดหลังใช่มันนี่มันจะเอามือสก จึบจึบเลย
โผมึงดูกอด ตั้งขาดอกเด็กดอกเด็ก อีนิกว่ามันไปนอนเผากองพร พอมัน
จักเลยจานอยู่
ไปนอนเผาเอ้ย
เนี่ยผู้เจ้ามันเห็นมันจะไม่เห็นผู้เจ้ามัน
จือกินจือกิน
แน่นอน
ไปนอนเผาอยู่กองพรผู้ว่าซะ
สังเกตมันก็คันคนอื่นมันก็ฮู้ว่า แต่นี่ก็ผู้เจ้ามันก็มามันก็เข้ามาคงมันเคยทิมนั่นที่นี่มันกินกินอะไรกิน
เอายังเสือเขาเห็นแล้วยัง เขาเสียเอาเนี่ยกินมาใส่ผ้าขาวนี้
วิสกี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ้ยสกี้ มาแต่เช้ายันค่ำพี่น้องตอนนี้ก็สิได้ เดินทางเมื่อ แขกคนก็เริ่ม เมื่อเบิดแล้วเนาะ เริ่มเมื่อเบิดแล้วตอนเช้านี่มีหลายอยู่ ตอนเช้าหาตอนเที่ยงหลายนะพี่น้อง ตอนแรกบ่ค่อยมีพุ่นละ ตะเว้นใกล้ตกพุ่นละสิหลายอีก
C D U D W A W A A I U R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  B B B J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  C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  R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  B U O U U O
สวัสดี สวัสดีครับ
A
แอบถ่ายเอาเพื่อนพี่น้องเห็นอ่านหนังสือคนเดียวตั้งแต่ดนๆเลย หลังจากมาแต่เฮือนบุญพี่น้อง
B
กลับมาเฮือนมาซานเห็นน้องบูมอาบน้ำป้อนข้าวแต่งโตให้น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยทำอีทเพิ่นกะป้อนข้าวพี่น้องป้อนข้าวแล้วเพิ่นกะอาบน้ำแต่งตัวให้น้องน้องก็เข้ามาเฮียนผู้เดียวบัดนี้มาเฮียนหนังสือผู้เดียวน้องบอดเฮียนฮอดไสแล้วลูก
C D E F G S
ใสโอ้โหเขียนเป็นแล้วโอ้โห
I J
พูนพี่น้องเขียนเองเอาโปงลงดีๆติล่ะเบิ่งโปงลงพี่อ่ะเขียนให้ป้าลุงเบิ่งดูเขียนฮอดไสเลยเจก็เห็ดหางยาวๆเนี่ยตีเขียนให้มันเสิงหมู่พี่นี่เจนี่อ่ะเขียนฮอดไสเคยังบัดนี้
T K L
L
S M N
โอ้เขียนเองบ่มีไผสอนพี่น้องมึงดูอ่านเองเขียนเอง
O P
คือสีหมักแห้งพี่น้องเอ้ยหมักในการเฮียนแห้ง
Q R
วะท่องบทเรียนไปแล้วก็เขียนไปนำ
S
ใช้เขียนเขียนเขียนให้จบเด้อแล้วให้แม่เบิ่งเด้อว่าน้องบอสเขียนฮอดไส
U V
อ่ะเบิ่งให้อันโอ้เดี๋ยวสิให้อันป้าผัดเบิ่งเด้อสิให้ป้าผัดเบิ่งเด้อว่าฮอดไส
W S Y C
โอ้ YC ใส่มาให้เบิ่งมานี่เบิ่งเขียนนะว้าวพี่น้องเก่งมากเลยอ่ะตบมือซ้ำใส่อ่ะตบมือซ้ำใส่ยับตบตบอีกตบเก่งมากเลย very good เบิ่งเบิ่ง very good บิลมาด
A B C D E F G S I J K L
L
M N O P Q R
ใส่ R ในใส่ S เด้อซะ
S
อยู่ใส่อย่างนี้ S นะโอ
S
้
T U E W S Y C.
เย้โอ้คือเก่งแท้พี่น้องเอ้ยบ่ทันไปเข้าโรงเรียน อ่านเองเขียนเองในใส่อ่านเขียน1 1 2ไปดูลูกเขียนเป็นบ่
One, two,
ใส่วัน
one,
one
two,
two
two,
two ใส่มึงดูผ้ารถถีบล่มนะผากยังโน่อยู่ป้าบางครั้งล่มแห้งบ่ลูก
ลง
ล่มแห้งบ่
ลง
ผู้
ปุ้
บ่ได้ตีบ่อีหยังอันน่ะเขาเอิ้นอีหยังอันนั้นน่ะอ่ะระนาบนะภาษาอังกฤษว่าจังใด
ม นะ
น่ะแล้ว what is it นะอีหยัง
ไฟฟูด
แม่นติไฟโฟนซะบ่มันแม่นติอันนี้ได้ใส่อีหยังซะนี่
ดาว
เต่าซะบ่บ่แม่นมีผู้ติเอาไปเฮียนเขียนอีกไป1 2 3แล้วเนาะ
V A V
หืม
S
อิหยัง
S
อ่ะเขียนอีกเขียนอีก
V E S
เขียนบางครั้งต้องเขียนเองคนเก่งเด้ต้องเขียน เอง
V E S A B
ยังให้เขียนตัวเลขแบบไปเป็นตัว A B C D อีกเลยเอา
C D
ยังก็เขียนกับหลังเขาก็เขียนไปหนาติลูกเขียนไปหนาเลยไผบ่สิเขียนกับหลัง
E F
นี่โอ้เขียนกับหลังบาดนี้เอา
G S
ยามแรงๆเสียงนกแซวแซว
D
ทั้งเสียงนก
J
เสียงไก่เสียงเป็ดป่าป่า
Y.
อันนี้เป็ดปลาปลาพี่น้อง เป็ดเคยเถา ผู้เสียงนกอยู่ต้นเผาต้นอันนี้ ต้นอีสังวะเออต้นหมาก ยัวๆอยู่ ป้าป้าไปใส่
นี่แป๊ะแป๊ะ
อีหยังอันนี้นะ What is it หึ อีหยังลูก อีหยัง duck duck ว่าดู duck
ตะ
duck แปลว่าเป็ด
เบส อาหาร
อ๋อห่านบ่แม่นห่านห่านมันสิคอยาวๆแล้วห้องวากวากนะเด้
อาโอ อาเอื้อน
หาเฮือน หนอนก นกภาษาอังกฤษห้องว่าจังได bird
Birds. Be birds.
B bird
A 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 B C.
อีหยังอันนี้ อาบน้ำแล้วยังมาเล่นขี้ดิน
ได้
น่ะอีหลากี่ขาวแรงแล้ว
กินยา S D U สบายดีพี่น้องสบายดีไปยู
เอ
A
อ สบายดีค่ะ
O R R F A F
มองเล่นอีหล่าคือเปียกแท้ลูก อย่าพากันเล่นอาบน้ำแล้วแล้ว อีหล่าหยุดเลย อย่าพาน้องเล่น ไปเปิดการ์ตูนให้น้องพูดแล้วแล้ว บอสอย่าเล่นสกปรกเออเออเอ้ย เออบุ้มเอ้ยอาบน้ำให้บอสใหม่เด้อบอสสิเล่นขี้ดิน นานไปแม่คันอยากได้อาบน้ำใหม่ หยุด stop
E R
stop stop บอเล่น อาบน้ำใหม่ได้ มึงดูใส่สุดหล่อเลยนะ โอเคบอเล่น ไปเปิดวะผู้ A B C D ให้น้องเบิ่งเด้อลูกเด้อ เน่นะไป เคยถามจะเป็นเหตุยังเหตุงานอึกกระถึกหนึ่งน้อง
เมื่อย
คือว่าบ่ได้ไปใส่เมื่อนี้คือเมื่อย
ไปพักผ่อน
ฮะ ยังก็
E E
บ่ได้นอนเว้นละเมื่อย โอ้ยบ่เท่านั้น
A C
ลูกสาวมาบ่ได้นอนบ่
E E
โอ้ยลาวบอสสวนกัน
ระวังรถมาเด้อค่ะเด้อออกมาหยัง
โออึกอาว
ไปให้ป้าป้าเปิดให้เบิ่งว่า A A apple B B dog ไปไป C C cat D D dog ไปไป ข่าวอู้รถมาแล้วโอ้ยานรถ
เยอะไง
เออย่านรถใหญ่นั่นล่ะ
เอ B
เสื่อมให้น้องแล้ว
A F J S A I
สาวแพงกับสิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อสบายดี สบายดีบ๊ายบาย ใส่อีหละบ๊ายบายอยู่ใส่ อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย